มีเหตุการณ์ว่าเด็กคนหนึ่งไปประสบอุบัติเหตุบนท้องถนนและปรากฏว่าหัวใจหยุดเต้น
ค่ะ
แล้วก็มีพลเมืองดีเข้ามาช่วยเหลือปั๊มหัวใจจนกระทั่งลูกชายของคนคนนี้เขาฟื้นกลับขึ้นมาได้ถ้าไม่เจอพลเมืองดีคนนี้เขาบอกว่าลูกชายเขาคงไม่ได้เห็นหน้ากันอีกแล้ว
ค่ะ
ปรากฏสุดท้ายครับลูกชายเขาบอกว่าแม่อยากจะบวชไม่ได้บวชเพราะว่าผ่านเคราะห์กรรมนะ
ค่ะ
อยากจะบวชให้กับพลเมืองดีคนนั้นเลยครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะว่าคุณแม่ท่านหนึ่งครับได้โพสต์ภาพใน TikTok ระบุข้อความว่าตามหาน้องนักศึกษาที่ช่วยปั๊มหัวใจลูกชายหลังจากเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับกระบะครับ ระหว่างรอรถพยาบาลเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยลูกชายเขาหัวใจหยุดเต้นไปแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ก็มีนักศึกษาเป็นพลเมืองดีเข้ามาช่วยปั๊มหัวใจจนกระทั่งลูกเขาฟื้นกลับขึ้นมาได้
โอ้โฮ
ครอบครัวบอกอยากเจอคนคนนี้มากจริงๆ
ค่ะ
พอลงไปในโลกโซเชียลปุ๊บก็มีคนตามหาแล้วครับอีกคลิปหนึ่งมาลงมาบอกว่าลูกชายปลอดภัยแล้วหลังจากถอดเครื่องช่วยหายใจออกคำแรกที่พูดลูกชายสภาพแบบนี้ฮะพอถอดเครื่องช่วยหายใจออกปุ๊บคำแรกที่พูดกับแม่คือแม่ ลูกขอบวช
อืม
บวชให้พี่นักศึกษาคนที่มาช่วยลูกนั่นเอง
โอ้
โอ
โอ้โหเนี่ยฮะ
้
โฮ
จิตใจระหว่างคนที่เป็นผู้ให้
ค่ะ
กับคนที่เป็นผู้รับเนี่ย
ค่ะ
ดีต่อกันแบบนี้เลยจริงๆครับคุณผู้ชมล่าสุดครับคุณแม่แจ้งข่าวดีออกมาบอกว่ามีการตามหานักศึกษาที่ช่วยชีวิตลูกชายพบแล้วครับคือคนคนนี้นี่
เจอแล้วเหรอคะ อ๋อ
คณาศักดิ์นาคเตครับหรือว่าคุณฟิล์มอายุ
ค่ะ
17 ปีนะครับเป็นนักศึกษาปวช 2 สาขาช่างยนต์ที่โรงเรียนโพลิเทคนิคสุราษฎร์ธานีวิทยาลัยแห่งนี้แหละครับใช้เวลาว่างเขาบอกว่าวันว่างของคุณฟิล์มเนี่ยคือเป็นจิตอาสานะครับ
ค่ะ อืม
ส่วนวันเกิดเหตุอยู่หลังเลิกเรียนเป็นเหตุการณ์พอดีก็เลยเลี้ยวรถกลับมาช่วยเหลือฮะ
ค่ะ
นี่ครับด้วยใจที่เป็นจิตอาสามาโดยตลอดนะครับส่วนด้าน Facebook Fanpage ของมูลนิธิกุศลศรัทธาท่าโรงช้างกู้ชีพกู้ภัยท่าโรงช้างก็โพสต์ออกมาบอกว่าขอบคุณน้องฟิล์มกู้ภัย 9376 อันนี้เป็นรหัสกู้ภัยของน้องฟิล์มนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ท่ามกลางสมาชิกแฟนเพจเนี่ยเข้ามาชื่นชมฮีโร่คนนี้กันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับนี่อุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วคนเรานะฮะเมื่อมีจิตอันเป็นกุศลอยากจะช่วยเหลือแล้วมีทักษะครับเข้าไปช่วยเหลือได้ทันท่วงทีไม่อย่างนั้นแล้วลูกชายของคุณแม่ก็คงจะไม่มาเห็นหน้าเห็นตากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี่ฮีโร่เลยนะ
ค่
โอ้
เนี่ยแอบเห็น
ะ
status เมื่อกี้เขียนว่าโสด
อ๋อ
ทั้งหล่อทั้งนิสัยดีแบบนี้โสดไม่นาน
แน่
เออใช่ไม่
โสดไม่นาน
อ้าว
น่าว่างนะลูก
ถ้าใครมีคนดีๆแบบนี้ส่งมาเอ้ยไม่ใช่มีเรื่อง
ค่ะ
มีเรื่องราวดีๆยังไงคะแซวเหรอขายน้องเหรอ
ราวดีๆแบบนี้ส่งมาให้เราดู ก็จะส่งมาให้คุณปุ๊กหน่อยถ้ามีเรื่องราวดีๆแบบนี้นะฮะก็ส่งมาบอกกันที่
ค่ะ
Mono News นะครับหรือว่าจะสแกนไลน์เข้ามาสอบถามพูดคุยกันแล้วก็ส่งเรื่องราวกันเข้ามาบอกกันได้ครับ
ค่ะ
Goodmorning Thailand ของเรานะครับ
ก็มีเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะก็ชื่นใจเนาะโลกเราน่าอยู่ขึ้นมาทันทีเลยนะคะ
ครับ เห็นไหมหัวใจพองฟูเลยคุณปุ๊กเนี่ยหน้าแดงเลย
ใช่ <laughs>